และนี่คือสมุนไพรว่านงาช้าง ถ้าบ้านใครมีนำมาพอกหน้าได้เลยค่ะทุกคน แต่เจ๊ไก่ไม่แนะนำให้พอกแบบสดนะ สมุนไพรว่านงาช้างมีอยู่สองสายพันธุ์ สามารถใช้สายพันธุ์ไหนได้หมดเอาที่เรามี หลังจากนั้นล้างทำความสะอาดหั่นเป็นแว่นบางๆ นำไปผึ่งแดดประมาณ 2 แดด หรือถ้าแดดไม่จัดก็จะอยู่ที่ 3-4 แดดกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นนำมาตำแบบนี้ ก็จะได้เป็นผงๆ แต่ว่าเวลาที่ตำว่านงาช้างที่ดีที่สุด จะต้องเป็นช่วงเวลาบ่าย 2 โมงจนถึง 4 โมงเย็น อย่าให้แดดหมด เพราะว่าว่านงาช้างมันดูดซับความชื้นได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นเราต้องตำให้ทันแดด อันนี้คือสูตรที่เจ๊ไก่ทำนะ แต่ถ้าคนอื่นมีเครื่อง เขาเรียกว่าตู้อบไร้ความร้อนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เราก็กรอง เราก็จะได้สมุนไพรว่านงาช้างแบบนี้ วิธีผสมก็ไม่ใช่เรื่องยาก อันดับแรกนี่คือน้องธนาคา ธนาคาถ้าบ้านเราเรียกว่าต้นกระแจะจัน แต่ถ้าเป็นฝั่งพม่าเรียกต้นธนาคาค่ะทุกคน จะเป็นผงสีเหลืองๆ และนี่คือว่านงาช้างที่เราตำละเอียดที่เรียบร้อย จะมีเป็นผงแบบสีเขียวๆ แบบอ่อนๆ มากๆ ว่านงาช้าง 1 ช้อนชา ผสมด้วยธนาคา 1 ช้อนชา ผสมให้เข้ากันแบบนี้เลย คุเลคุเลไปจนผงกลายเป็นเนื้อเดียวกัน เราค่อยเติมน้ำซาวข้าว สำหรับน้ำซาวข้าว ใช้เป็นข้าวชนิดไหนได้หมด แต่วิธีทำก็คือ เอาข้าวไปล้างน้ำสะอาดสักสองสามน้ำ หลังจากนั้นนำมาแช่ในน้ำร้อนประมาณ 15 นาที ถ้าเรามีเวลาสามารถคนข้าวให้วิตามินออกมาให้เยอะที่สุดได้ยิ่งดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็ผสมในว่านงาช้างแบบนี้ ค่อยๆ เติม ค่อยๆ ผสมลงไป หลังจากนั้นล้างหน้าทำความสะอาดออกให้เรียบร้อย ใช้ว่านงาช้างที่เราผสมเมื่อกี้ ค่อยๆ ขัดวนเบาๆ สำหรับคนที่เป็นฝ้าทั่วใบหน้า หรือคนที่อยากได้หน้าเต่งตึงหน้าขาวใส ให้ขัดวนทั่วใบหน้าเบาๆ ประมาณ 3-5 นาที และหลังจากนั้นใช้ว่านงาช้างที่เหลือโปะลงไปตรงที่เป็นฝ้าหนาๆ ของเราได้เลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครที่มีสิว เจ๊ไก่แนะนำให้พอกลงไปเลยโดยที่ไม่ต้องขัดวนประมาณ 10-15 นาทีก็ได้ แต่สำหรับเจ๊ไก่วันนี้คือเป็นคนที่พอกหน้าด้วยสูตรธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ค่อยเกิดอาการแพ้ใดๆ การแพ้สมุนไพร ถ้าเกิดเรามีความคัน มีผื่นขึ้น มีความแดง มีการบวม หลังจากที่เราล้างหน้าออกเรียบร้อยแล้ว แสดงว่ามันเป็นการแพ้สมุนไพรนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราพอกมันมีอาการยิบๆ อาการคัน อาการแสบร่วมด้วยนั้น เป็นเรื่องปกติของการใช้สมุนไพรพอกหน้า ถ้าเราล้างหน้าออกแล้ว ความคันมันจะค่อยๆ หายไปเอง และถ้าเราพอกต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มีความคันบนใบหน้าเลย และนี่คือหน้าที่ไก่พอกไปเลยยาวประมาณ 20 นาที น้องก็จะมีความแห้งตึง บอกเลยว่าหน้าตอนนี้ก็คือตึงมาก หลังจากล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาดก็จะมีความขาวความกระจ่างใสเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเราใช้ติดต่อกันบอกเลยว่า very good จ้า